สวัสดีค่ะ ลูกหลานทุกคนทุกคนทุกกำลังใจเด้
สวัสดีลูกหลาน
อลูกหลาน
มากินข้าว
มากินข้าวกับย่าเด้อลูกเด้อ
ผัดหมู
อันนี้ผัดหมูใส่ผักกาดขาวนะลูก อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
กับก๋วยเตี๋ยว
หลานมานาซื้อมาฝากปู่กับย่าลูกหลาน
อันนี้มันก๋วยเตี๋ยวอันนี้มันกล้วยหอม
นี่มะกล้วยมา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 
<laughs> ลูกหลานมา
หนูนายมากินกับแม่เด้อลูกเด้อหนูนายหนูนี่ มามาลูกมาวิมลหนูอึง จรัญญาทุกคู่ทุกคนนั่นแหละผ่านมาก็มากินเด้อลูกเด้อลูกลูกหลานๆลูกชายคนหล่อด้วยนะคะไทเกอร์มาลูกมา รักย่าเด้อดูแลรักรัก love love เสมอว่าสันขอบใจมากๆลูกขอบใจเด้อดีใจมากๆค่ะ เข้าลูกหลานเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะคะ แซ่บๆแล้วก็ผัดไก่ <laughs> อันผัดหมูลูก วันนี้สิเป็นข้าวสวยเด้อข้าวสวยค่ะวะ
เอ้า ก็เป็นสีมึงไม่อยู่เลย
เป็นไรพ่อ
<coughs> เดี๋ยวตั้งรักกัน <laughs> โอ้ย
ค่อยๆกิน
นี่แหละลูกหลานที่ว่ามาหาแสดงละครนี่ยังบ่ได้
กินติดคอ
<coughs> ผู้เล่นก็มันยังเห็นเพิ่นยังจับ
<laughs> กี้กี้แล้วก็ลูก ไม่ติดคอ น้ำตาลปรุงน้ำตาลอยู่เลยผม
โอ้ยหมดกระดาษเนาะ มันมักคักเนาะ ถึงกระปูให้จะหมดกระดาษ
ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เซฟนี่วะลูกหลาน
นี่เป็นหน้าอก ผักสักหน่อยกันนะ อันนี้ป่ะ ข้าวเดียว10 โมง
แป๊บเดียว
กว่า
เฮ็ดนู่นนี่ไวแป๊บเดียวละเผลอไม่ได้หรอก ไปเลยแล้วบ้าง
มันตื่นสวย แต่ว่าแม่นเนี่ยเนาะเฮ็ดนี่จะว่าแล้วมันจะโพด
อุ้ยเพื่อปลูกนั่นปลูกนี่เสร็จ ปลาตัวลูกเหรียญเอ้ย
แดดเราดูร้านร้านสิบ่เห็นแดดเลย
มีลูกชิ้นพอ ดักเอาเลย กินเส้นลูกหลานเอ้ยเส้นเด้อ กินเส้นกินเส้นก็เหมือนหนูนายว่าแม่กินเส้น ทำไมก็
อย่าไปเรียกกิน
เป็นเด็กเส้นนะ
ถึงกุดจับ
มันก็จับ
แซ่บมียาบาดเนี่ย ผสมบานล่ะแซ่บ
ต้องใส่น้ำตาลไปด้วย น้ำตาลกินข้าวเนี่ย กูต้องชอบเอาน้ำตาลใส่ ผสมกัน
เป็นจั่งซั้นล่ะลูกหลาน มักของหวานๆเบิ่นๆ
ใส่กล้วยกับข้าว
มันกินง่ายเนาะ
พอเคยไหม กินมักต้องกับข้าวตำมักต้องแล้วกินกับข้าว
มาแล้วมักต้อง
ตำมักต้องกับข้าว จะบ้านเนี่ย
แต่มักต้องเขาใส่กัน
ตำมักต้อง ตำส้มมักต้องกินกับข้าว
อ๋อจริงๆก็สมบักคุ้งบักก่อนนี่บ่ มันจะมีอย่างผู้มักมันก็กินได้ล่ะ
กินกับข้าวโอ้โหตำมะม่วงกินกับข้าว
อืม
นั่นแหละกินได้ทุกคน ปลาเบี้ยว เราเคยเอามาตำกินกับข้าวประหยัดต่างแล้วอะ ปลากระป๋องแล้วก็มาแกงใส่อันมันกินได้ทั้งวันป๋องหนึ่งได้ทั้งวันอยู่ได้ มีเงินมีทอง
กินได้เรื่อยเลยนะยายเนาะ
ประหยัดได้ ด้วย ตาด้วยจริง
อืม
ทำได้ด้วยดีนะ
ปลากระป๋องกินมันมือเล่น ปลากระป๋องอะไรแบบค่อยเกลือเนาะ
ซีมดูกัน ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไปหอโรงเรียนบ่
อันนี้มันน้อย
อืม
มันน้อยซื้อมาฝาก
เลยก่อน
มันน้อยซื้อมาฝาก
อ๋อมันคือ
หลานซื้อมาให้ปู่กับย่าคนละถุง สูดน้ำมันร้อนก็ได้มีแห้งนะ
โอเค
พอแล้วพ่อ
เพิ่นทันได้ตื่นที่มันน่ะ
เห็นแล้ว
ว้ายจัดกล้วยหอมสองลูกก็บ่ธรรมดาเด้อลูกหลาน อืม
<laughs> ลุงมาเริ่มมาที
เออ ไม่คาคืบเนาะ มันก็วนเขาวนเขา นี่ก็กินลูก เอ้า นี่ก็สิลาดลูกลาดหลานไปนี่ มันสิเป็นหมู่ย่างลูก
อยากกินลักถ้วย
อึ๊บอืม
แซ่บเด้อลูกหลาน ก๋วยเตี๋ยวเรือ สูตรน้ำมันร้อนเข้าไป สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานเด้อ FC ทุกท่านขอให้เจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ขอให้รุ่งให้เรืองนะคะ แคล้วคลาดทุกสิ่งเนาะ ลูกหลานทุกคู่ทุกคนฝากด้วยเด้อ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคน ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจ FC ที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายนะคะลูก บ๊ายบายค่ะ